มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้ว เนินนางพญา สวยทะเลใส เดี๋ยวเราไปชมข้างบนนะคะ ชมวิวเนินนางพญาเก็บตะวัน กลาง
นี่คือส่งมา ใช่เขาส่งคนนี้ อันนี้คือไง อันนี้คือปน
ที่หนึ่งเนินที่สอง สวยมากเลย จุดนี้สวย เราจะไปจุดข้างบนอีก เนินนม <laughs> ชื่อร้านเนินนม ระวังหลุดออกมาเล็ก ชมพระอาทิตย์ ตกดิน เก็บตะวัน จุดที่เราจะต้องมาถ่ายที่ตรงนี้ แหลมนี้เลย มาหญิงกิ๊กมาเลย เนียวเนียวเนียว มาแหลมนี่ก่อนเร็ว กิ๊กมาแหลมนี่ก่อน ต้องมาแหลมนี้ เนินนางพญาแห่งนี้ที่รวมใจ คู่รักใดปรารถนารักคงมั่น ร่วมดวงจิตอธิษฐานสัญญากัน คล้องสองใจรักมั่นนิรันดร รักมั่นนิรันดรที่ผาเก็บตะวันแล้วก็เนินนางพญา ทะเลทะเลทะเลนางพญา แหลมนางพญา อันนี้ผาเก็บตะวันเรากำลังจะเก็บตะวันค่ะกำลัง ตะวันกำลังจะมาให้เราเก็บนะคะ เอามาใส่กระเป๋า ได้ตะวันกลับบ้าน เราจะมีทุกอย่างเพราะตะวัน <laughs> วันนี้นะคะ ช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล ค่ะ พามาเที่ยวจังหวัดจันทบุรี แล้วก็มาชม อันนี้คือเนินนางพญา เนินนางพญานะคะ สวยงามมากผาเก็บตะวันเนินนางพญา สวยงาม ที่จันทบุรี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องจำลองลิ้นเงิน ชาแนล นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะ ดื่มกาแฟเก้าดี เก้าดี Coffee Plus สามสิบสาม in one นะคะ เป็นเบาหวานเป็นความดัน ไขมันอุดตันเส้นเลือด กะดื่มได้ค่ะ เป็นกาแฟที่ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานนะคะ ดื่มแล้วสดชื่น สบาย